เก๋งเงินสด ราคาแบ่งปัน ป๋ายะจัดให้พ่อแม่พี่น้อง FC จ้า ก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีนะครับมื้อนี้ซื้อเข้ามาใหม่ครับ รับเทิร์นเข้ามานะครับ ทุนค่อนข้างสูงคันนี้นะครับ แต่ก็สิขายแบ่งปันสู่พี่น้อง FC เด้อผู้ที่กำลังอยากได้รถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งขอแค่เครื่องดีเกียร์ดีเนาะพี่น้องเนาะคันนี้เป็น Toyota Vios 1.5 E Auto ปี 2012 แต่รถคันนี้มีตำหนิแบบชัดเจนเลยนะครับผมเวลาป๋าขายป๋าสิเว้าความจริงหมดบ่หมกบ่เม็ดนะครับพี่น้องครับ รถคันนี้นะครับเคยติดแก๊สมานะครับพอติดแก๊สมานะครับผมแล้วแจ้งลงเล่มไว้นะครับแต่ถามเจ้าของเดิมเพิ่นที่เพิ่นเอารถมาเทิร์นเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นติดนะครับผมแต่ว่าแป๊บเดียวเพิ่นก็ถอดออกเพิ่นแทบบ่ได้ใส่แก๊สเลยนะครับผมพี่น้องก็สิกังวล แต่ป๋าลองขับเบิ่งแล้วนะครับไปกลับที่ทำงานก็คือโชว์รูมไปฮอดบ้านป๋าที่ท่าเกษมนะครับไปกลับมือละ20กว่าโลนะครับเครื่องก็วิ่งดีนะครับผมทุกอย่างปกติดีนะครับอยู่แต่ว่าพี่น้องมักบอถูกใจบอราคาลองเข้ามาสอบถามมาพูดคุยนำป๋าได้เดี๋ยวป๋าจัดให้ครับพี่น้อง FC จ๋าเบิ้งรถก่อนใส่แม็กจัดส่งลงล้อมาเรียบร้อยนะครับผมชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะแล้วก็เลขไมล์อยู่ประมาณ 230,000 โลนะครับกุญแจรีโมทสตาร์ทจึงเดียวติดนะครับได้เบาะหนังนะครับสวยงามนะสวยๆเลยสีดำหล่อดำดุนะครับพี่น้องครับใส่งานทำมาหากินเบาะหนังนี่หุ้มมาใหม่ได้ด้านหน้านี่ 3,000 ชุดนี่นะครับพี่น้องครับเพราะว่าอันเดิมมันแตกมันเป็นเบาะหนังนี่แหละแต่ว่ามันแตกก็เลยซื้อตัวหุ้มใส่เพิ่มให้นะครับผมแล้วด้านหลังกับเบาะหนังเดิมๆนะครับสวยงามปี 2012 จ้ะกระจกปรับไฟฟ้าติดฟิล์มมาให้ ติดฟิล์มมาใหม่ให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งดากนี่นะครับสวยบางเดิมรถบ่เฉียวบ่ชนบ่ตำนะครับนี่ เห็นบ่ดากเดิมท้ายเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าบอกแม่แรงคู่มือยางอะไรมีครบนะครับนี่อยู่ครบอยู่ครบนะครับแลนใส่งานทำมาหากินแลนไปฉุกเฉินนะครับพี่น้องยางหัวยางแตกก็สิได้มีแนวเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนะครับชุดแต่งสปอยเลอร์หลังนะครับเติมน้ำมันเบนซินครับใส่งานปกตินะครับพี่น้องครับเบิ่งรถเด้อมักชอบถูกใจฝ้าวมาจับมาจองราคามาคุยกับป๋าเดี๋ยวป๋าเบิ่งให้ครับเพราะว่าป๋าใจดีอยู่แล้วเรื่องออกรถออกเรือซื้อรถซื้อเรือน้ำป๋าดีว่าดีบ่ดีว่าบ่ดีนะครับรถมันก็มีตำหนิแหละครับพี่น้องนะเป็นรถปี 12 เนาะรถเคยผ่านการใส่งานมาแล้วธรรมชาติของมือสองสีใหม่คือจังป้ายแดงก็เป็นไปบ่ได้ฝากระโปรงมีห้อยถอดเคยเข้มสีฝากระโปรงเด้อนะครับเครื่องเดิมๆนะลองแก้มซ้ายขวาเดิมๆนะครับงามๆกับโปรโมชั่นแบ่งปันจากป๋ายะเอางบเงินสด 149,000 บาท ราคาเข้ามาสอบถาม ราคาเข้ามาพูดคุย เป็นกำลังใจให้ป๋ายะ พิมพ์คำว่า โคตรสุด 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 ป๋ายะใจดี ป๋ายะขวัญใจคนจน ป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปให้ป๋านำเด้อพี่น้องเด้อ แจ๋ว